แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมาบนแปลงผักสีเขียวขจี ปิ่นยืนอยู่ท่ามกลางต้นคะน้าที่กำลังออกดอกสีเหลืองอ่อน เธอสวมเสื้อยืดเก่าๆ กางเกงเลเปื้อนดิน และหมวกสานใบใหญ่ บนใบหน้ามีรอยยิ้มแห่งความสุข นี่คือภาพชีวิตประจำวันของปิ่น เกษตรกรรุ่นใหม่วัย 30 ต้นๆ ที่เปลี่ยนชีวิตจากสาวออฟฟิศนั่งโต๊ะสู่เจ้าของฟาร์มผักออร์แกนิก ที่สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน เมื่อก่อนชีวิตปิ่นก็เหมือนสาวออฟฟิศทั่วไปละค่ะ ตื่นเช้าไปทำงาน เลิกงานก็กลับห้อง คอนโดเล็กๆในเมือง มองไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูง รถติด อากาศก็ไม่ค่อยดี ปิ่นเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลง ปิ่นทำงานในตำแหน่งนักการตลาดของบริษัทเครื่องสำอางชื่อดังแห่งหนึ่ง ชีวิตดูเหมือนจะมั่นคงและสวยหรู แต่ลึกๆในใจของเธอกลับรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ปิ่นรู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปซ้ำๆเดิมๆค่ะ เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่ในลู่วิ่งที่ไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหน แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่างานที่เราทำมันมีความหมายต่อชีวิตใครเลย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อคุณยายของปิ่นล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง คุณยายเป็นคนที่ปิ่นรักมากค่ะ ท่านเลี้ยงดูปิ่นมาตั้งแต่เด็กๆ พอรู้ว่าท่านป่วย ปิ่นก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักได้นานแค่ไหน ในช่วงเวลาที่ดูแลคุณยาย ปิ่นได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารออร์แกนิก และความสำคัญของการดูแลสุขภาพ คุณยายบอกว่า สมัยก่อนท่านปลูกผักกินเอง ไม่ต้องพึ่งสารเคมีอะไรเลย ร่างกายก็แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วย พอเรากินผักที่เต็มไปด้วยสารเคมีมากๆ มันก็สะสมในร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆ จากความรู้ที่คุณยายถ่ายทอดให้ ปิ่นเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้น เธอเริ่มซื้อผักออร์แกนิกมาปรุงอาหารให้คุณยายทาน แล้วเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจัง ตอนแรกก็แค่ลองปลูกผักในกระถางเล็กๆ ที่ระเบียงคอนโดค่ะ ปลูกผักบุ้ง ผักกาดขาว อะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ค่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ ปิ่นเล่าพร้อมหัวเราะเบาๆ ปรากฏว่ามันสนุกมากค่ะ ปิ่นรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เราคลายเครียดได้ดี แถมยังได้กินผักสดๆ ที่เราปลูกเองอีกด้วย เมื่อคุณยายเสียชีวิตลง ปิ่นรู้สึกสูญเสียและเคว้งคว้าง เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ ในชีวิต ปิ่นคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มีความหมายต่อชีวิตเราและต่อผู้อื่น เราอยากทำอะไรที่มันยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อสังคม ในที่สุดปิ่นก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เธอลาออกจากงานประจำที่ทำมานานกว่า 5 ปี และมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะเกษตรกร ตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะ ท่านบอกว่างานที่ทำอยู่มันมั่นคงจะตายไป ทำไมถึงอยากลาออกไปทำอะไรที่ไม่แน่นอนแบบนั้น แต่ปิ่นก็ไม่ยอมแพ้ เธอพยายามอธิบายให้พ่อแม่เข้าใจถึงความตั้งใจจริง และสัญญาจะทำให้ดีที่สุด ปิ่นบอกพ่อแม่ว่า ปิ่นไม่ได้ทำตามใจตัวเองอย่างเดียว ปิ่นกำลังทำในสิ่งที่ปิ่นเชื่อมั่น และปิ่นอยากพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าการทำเกษตรมันก็สามารถสร้างรายได้และเลี้ยงตัวเองได้ ปิ่นเริ่มต้นจากการเช่าที่ดินขนาด 5 ไร่ในอำเภอปากถ่อจังหวัดราชบุรี เธอตั้งใจว่าจะทำฟาร์มผักออร์แกนิกอย่างเต็มรูปแบบ ตอนแรกก็ยากมากค่ะ ปิ่นไม่มีความรู้เรื่องเกษตรมากก่อนเลย ต้องศึกษาหาข้อมูลเองทุกอย่าง ทั้งเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ย เรื่องโรคและแมลง ปิ่นเข้าอบรมหลักสูตรเกษตรอินทรีย์กับหน่วยงานต่างๆ และปรึกษาผู้รู้มากมาย ปิ่นโชคดีที่ได้เจอพี่ๆเกษตรกรหลายคนที่ใจดีมาก คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือปิ่นตลอด อุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการทำเกษตรออร์แกนิก คือการควบคุมโรคและแมลง ช่วงแรกๆ ผักของปิ่นโดนแมลงกินเสียหายไปเยอะมากค่ะ ปิ่นแทบจะร้องไห้ แต่ปิ่นก็ไม่ยอมท้อ เธอศึกษาหาวิธีการป้องกันและกำจัดแมลงแบบธรรมชาติ เช่น การใช้สมุนไพร การปลูกพืชไล่แมลง และการใช้เชื้อจุลินทรีย์ ปิ่นเชื่อว่าการทำเกษตรออร์แกนิกมันต้องใช้ใจค่ะ เราต้องใส่ใจดูแลผักของเราเหมือนลูกเหมือนหลาน คอยสังเกตว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ตอบสนองความต้องการของเขาอย่างเต็มที่ หลังจากที่ลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง ปิ่นก็เริ่มประสบความสำเร็จในการปลูกผักออร์แกนิก เธอปลูกผักหลายชนิด เช่น ผักสลัด green oak red oak cos butterhead ผักไทย กระเพรา โหระพา แมงลัก และผักพื้นบ้านต่างๆ ผักของปิ่นเป็นที่ต้องการของตลาดมากค่ะ เพราะมันสด สะอาด ปลอดภัย และมีรสชาติอร่อย ปิ่นภูมิใจกับผลผลิตของเธอ ปิ่นเริ่มจำหน่ายผักออร์แกนิกของเธอผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งตลาดสด ตลาดออนไลน์ และส่งให้ร้านอาหารและโรงแรม ช่วงแรกๆก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่พอมีลูกค้าที่ได้ลองกินผักของเราแล้วติดใจ เขาก็เริ่มบอกต่อกันไป ปัจจุบันฟาร์มผักออร์แกนิกของปิ่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เธอมีลูกค้าประจำมากมายที่สั่งซื้อผักของเธอเป็นประจำทุกสัปดาห์ ปิ่นรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ วันนี้ฟาร์มของปิ่นขยายใหญ่ขึ้น มีโรงเรือนหลายหลัง มีพนักงานช่วยดูแลหลายคน ปิ่นกลายเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เธอสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนจากการทำเกษตรออร์แกนิก ปิ่นว่าหัวใจสำคัญของการทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จ คือความรักและความใส่ใจค่ะ เราต้องรักในสิ่งที่เราทำและต้องใส่ใจดูแลพืชผักของเราอย่างดีที่สุด ปิ่นกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข เธอยังเสริมอีกว่า นอกจากนี้เราต้องมีความอดทนและไม่ยอมแพ้ด้วยค่ะ เพราะการทำเกษตรมันไม่ได้ง่ายเสมอไป มันต้องเจอปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ สำหรับปิ่นแล้ว การทำเกษตรไม่ได้เป็นเพียงแค่อาชีพ แต่เป็นวิถีชีวิตที่เธอรักและหวงแหน ปิ่นมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ได้เห็นผักที่เราปลูกค่อยๆเติบโต ได้กินผักสดๆที่เราปลูกเอง และได้ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น ปิ่นอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจการทำเกษตรมากขึ้น เพราะปิ่นเชื่อว่าการทำเกษตรมันสามารถสร้างรายได้ และเลี้ยงตัวเองได้ แถมยังเป็นอาชีพที่ยั่งยืน และเป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วย ปิ่นกล่าวทิ้งท้ายด้วยความหวังดี เรื่องราวของปิ่นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า การทำเกษตรไม่ได้เป็นอาชีพที่น่าเบื่อและยากจนอย่างที่หลายคนคิด หากเรามีความรัก ความมุ่งมั่นตั้งใจ และความรู้ความสามารถ เราก็สามารถสร้างรายได้และประสบความสำเร็จได้จากการทำเกษตร ปิ่นไม่ได้หยุดอยู่กับที่ เธอวางแผนที่จะพัฒนาฟาร์มของเธอให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้ที่สนใจ ปิ่นอยากให้ฟาร์มของปิ่นเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเกษตร เมื่อเราได้รู้เรื่องราวของปิ่นแล้ว ในตอนถัดไปเราจะไปสำรวจเทคนิคการตลาดออนไลน์ ที่เกษตรกรรุ่นใหม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มช่องทางการขาย และสร้างรายได้ที่มั่นคงยิ่งขึ้น